คุณผู้ชมคะการเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอดีตเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติยังไม่สามารถทำได้ทั่วถึงด้วยเหตุผลที่ว่านะคะเพราะไม่สามารถมีพิกัดที่ชัดเจนได้นั่นเองค่ะซึ่งต่อมาสภากาชาดไทยได้พัฒนาการใช้ระบบฐานข้อมูลภัยพิบัติและระบบภูมิสารสนเทศที่เรียกว่าแอปพ้นภัยโดยมุ่งหวังให้การช่วยเหลือเป็นไปได้อย่างแม่นยำและทันท่วงที เทคโนโลยีแม้จะมีความแม่นยำหากขาดข้อมูลก็จะไม่เกิดประโยชน์นะคะดังนั้นจึงต้องใช้พลังอสม.จิตอาสาในการขับเคลื่อนนะคะเพื่อเอาข้อมูลด้วยการปักหมุดกลุ่มเปราะบางค่ะอสม.ได้ร่วมกันเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ประเทศไทยมีข้อมูลพิกัดที่อยู่กลุ่มเปราะบางจำนวนกว่า 400,000 รายจากทุกพื้นที่ทั่วประเทศในแอปพลิเคชันพ้นภัยและได้ใช้ฐานข้อมูลนี้ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้เข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างครอบคลุมรวดเร็วและมีประสิทธิภาพจากภารกิจนี้ก่อเกิดเป็นการรวมพลังครั้งสำคัญของพี่น้องอสม.ทั่วประเทศและ 19 หน่วยงานภาคีที่จะได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการอสม.ทั่วไทยร่วมใจปักหมุดผ่านแอปพ้นภัยเพื่อกลุ่มเปราะบางเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพร้อมเน้นย้ำให้อสม.เป็นกำลังสำคัญในการดูแลสุขภาพประชาชนระดับปฐมภูมิให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โครงการนี้เนี่ยก็เป็นงานที่อสม.อยากให้ช่วยให้เต็มที่และอยากปักหมุดให้รู้เวลามีเกิดเหตุเพศภัยเราจะได้เข้าช่วย ให้ถูกต้องตามที่อยู่ของแต่ละรายนั้นให้เข้าถึงได้รวดเร็ว
นับเป็นโครงการสำคัญที่อสม.และภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางโดยร่วมใจกันปักหมุดผ่านแอปพ้นภัยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ให้ครอบคลุมทุกตำบลทั่วประเทศ